สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD หมายเลข 33 ถ่ายทอดสดเวลา 12:15 น.ถึงเวลา 4 นาฬิกาคู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นการพบร่างทางด้านเมาคีเล็กออูดอุดรพบกับทางด้านโนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทยต่อยเวทน้ำหนัก 105 ปอนด์ คู่ที่ 2 การสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบพบกับทางด้านมนัสยอดยุทธมวยไทยต่อยเวทน้ำหนัก 116 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านสุดหล่อสจโต้งปาจีนพบกับทางด้านก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงต่อยเวทน้ำหนัก 116 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นการสดหลังคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านคีเรียนออูดุดรพบกับทางด้านเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นต่อยเวทน้ำหนัก 102 ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยก 24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าสอบถามก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก24เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่1การสดเป็นการพบร่างทางด้านเมาคีเล็กออูดุดรพบกับทางด้านโนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทยต่อยเวทน้ำหนัก105 ปอนด์ ฝ่ายแดงทางด้าน ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านเมาคีเล็กออูดอนอายุ15 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดกระบี่สูง165 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชร40,000ทางด้านเมาคีเล็กนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายรวดเร็วนะครับนอกได้ในดีวงนอกมีเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเข้าวงในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านเขี้ยวพยัคฆ์จ่าหมายแม่คีมวยไทยที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านโชคทวีวีระนาถยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนฝ่ายเมืองเป็นทางด้านโนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทยหรือทางด้านโนบิตะเกียรติต้นแก้วอายุ16 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสกลนครสูง166 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์บอลสกลทางด้านโนบิตะนะครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีอาวุธออกได้หลากหลายจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเข้าในปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้การยืนไร้ปลายมั่นคงหัวจิตหัวใจสู้ดี 2ไฟล่าสุดมีชนะน็อกยก3ทางด้านแสนเก่งเล็กสิงห์เนวินกาลสินธุ์ที่เวทีมวยตะวันนา แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่5ทางด้านรถบดนายกเอท่าสาราที่เวทีมวยตะวันนา มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องนะครับ ประเภทมวยฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้ หน้าเสือตัวเงินดีครับมาตรฐานการทำมวยดีครับมาตรฐานความเชื่อ ของค่ายมีสูงนะครับกนักชงด้านฝ่ายแดงเมาคีเล็กออูดุดร ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่นะครับรูปร่างได้สูงได้ลอยนิดหน่อยครับบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธกล้าแรกกล้าส่วนหัวจิตหัวใจสู้ดีการยืนไร้ปลายมั่นคงกนักชงด้านฝ่ายเงินโนบิตะแกนนรสิงห์มวยไทย คู่ที่หนึ่งการสดครับส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายด้วยครับอย่างทางด้านเมาคีเล็กอวุธดอนดูว่าต้นๆครับ อาวุธทางด้านเมาคีเล็กเนี่ยอาวุธออกได้หลากหลายฝ่าครับวงนอกอาวุธเนี่ยดูว่ามีเยอะฝ่าตามทางมวยทรงมวยต้นๆเนี่ยน่าจะออกนำไปก่อนมีราคาสมาชิกก็ลืมแต่งตัวบางทุนไปปลายเกมปะทะบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วครับถ้าทางด้านเมาคีเล็กสู้เข่าในได้กดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้ไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายประกอบกับหน้าเสือตัวเงินเนี่ยที่ดีฝ่าครับจะเอาชนะคะแนนทางด้านโนบิตะแกนนรสิงห์มวยไทยเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2การสดคู่ที่2การสดไปลองคู่เอกครับเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบพบกับทางด้านมนัสยอดยุทธมวยไทยต่อยเวทน้ำหนัก116ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบ อายุ19ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสงขลาสูง168เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชร40,000ทางด้านเพชรนิพนธ์นะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยอ่อนมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรง ขยันเดินเปิดเกมนะครับขยันออกอาวุธเตะหนักต่อยแรงมาสอยรุนแรงหัวจิตหัวใจสู้ดีการยืนและไม่ป่าเนี่ยมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่2ทางด้านนากาตะเอวะสปอร์ตยิมที่เวทีมวย ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนฝ่ายเงินทางด้านมนัสยอดยุทธมวยไทยหรือทางด้านมนัสสอโชคมีชัยหรือทางด้านมนัสกอจันฮูนีอายุ 20 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง 168 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินทางด้านมนัสครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายครับนอกได้ในดีมาซอยรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงใช้ได้ศอกรับประชิดออกได้ดีหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดคุณแพ้น็อกยกที่3ทางด้านเพชรเดินดงวอวันทวีที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่3ทางด้านขุนศึกเอิร์ธอฝันเมืองที่เวทีมวย3อ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องนะประเภทมวยบูส มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องนะประเภทมวยบูสู้ดีนะเข่าในเนี่ยเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะหนักต่อยแรงครับแต่ติดตรงว่าหยุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยไปนานครับแล้วก็เพิ่งกลับมาชกไปเพียงไฟเดียวก็นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับ ทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบถ้าสมาชิกชอบประเภทมวยรุ่นพี่นะครับจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องนอกได้ในดีมาสอกรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดี เก็บกันบังโต้เก่งครับรักเหลี่ยมสมองมวยดีหน้าเสือตัวเงินดีนะทีมงานรันสู้ดันเร่งกระนักชงด้านฝ่ายเงิน มนัส ยอดยุทธมวยไทย สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่2รองคู่เอกนะครับส่วนตัวเนี่ยเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่ชกอยู่ประจำสม่ำเสมอฝ่าครับอย่างด้านมนัสยอดยุทธมวยไทยดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมยกต้นๆเนี่ยน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกนะครับพลิกไปพลิกมาแต่ไปปลายเกมปะทะบทเบียดแลกอาวุธแล้วครับดูว่าทางด้านมนัสเนี่ยชกประจำสม่ำเสมอฟ้าครับดูว่าโดนต่อโดนลูกอึดลูกทนการยืนระยะเนี่ยดูดีฟ้าครับชกประจำสม่ำเสมอฟ้าจะเอาชนะ เพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3การสดคู่ที่3การสดเป็นคู่เอกนะเป็นการพบร่างทางด้านสุดหล่อสจโต้งปาจีนพบกับทางด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงต่อยเวทน้ำหนัก116ปอนด์ฝ่ายแดงนะทางด้านสุดหล่อสจโต้งปาจีนหรือด้านสุดหล่อสจารุวรรณหรือด้านสุดหล่อออสตึกแดง อายุ20ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดอุบลราชธานีสูง175เซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสจารุวรรณทางด้านสุดหล่อนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเดินเปิดเกมนับดันแทงขวางแทงกดแขนไร้แขนมีศอกสลับนะครับ หัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนทางด้านวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้น็อกยกที่3ทางด้านเพชรน้องเนยนกเขากม11ที่เวทีมวยราชดำเนินส่วนฝ่ายเงินทางด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงอายุ16ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดศรีสะเกษสูง173เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวงจังหวัดศรีสะเกษทางด้านเพชรก้องฟ้าครับเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างสูงยาวทรงมวยอ่อนมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายรุนแรงทุกลูกครับหมัดศอกรุนแรงศอกดักศอกส่วนเนี่ยออกได้คมใช้ได้ดีจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้ศอกรับประชิดออกได้ดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแบบครบยกเนี่ยเป็นรองหลายช่วงตัวเลยครับแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะน็อกยกที่3ทางด้านเพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่กระดูกการผ่านมวยดีฝ่า ชื่อเสียงการผ่านมวยดีฝ่าครับผ่านมวยดีๆมามากฝ่าครับ อายุมวยมากฝ่าอายุจริงมากกัน 4 ปี ประเภทมวยบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธ จุดเด่นมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงแทงเจ็บแทงลึกครับจังหวะดันแทงขวางแทงทำดี ปอดใหญ่ปลายแรงการยื้อไร้ปลายมั่นคง แต่ฟอร์มการชกช่วงหลังครับ5ไฟต์หลังเนี่ยแพ้ติดต่อกันมาตลอดเลยครับ แล้วก็เป็นนักชกที่ เริ่มมีจุดบอดแล้วครับ คือว่าคางเนี่ยโดนไม่ได้นะครับ คางเนี่ยโดนเป็นหล่นเป็นร่วงเลยนะครับนักชกด้านฝ่ายแดงสุดหล่อสจโต้งปาจีน ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกดาวรุ่งนะฟอร์มสดมากครับชนะติดต่อกันมา 10 ไฟต์รวดครับ เฉพาะเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยชนะติดต่อมา 10 ไฟต์รวด ประเภทมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องหมัดศอกอ่อยรุนแรงครับ โดยเฉพาะศอกเนี่ยใช้ดีมากเลยครับทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายครับ จังหวะดักเตะดักแทงทำไม่ดี แต่ไฟต์เนี่ยนะสมาชิกถือว่าเป็นการขึ้นชั้นถ้าผ่านได้เนี่ยถือว่าเป็นนักชกเกรดเอเต็มตัวเลยครับนักชกด้านฝ่ายเงิน เพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่ 3 คู่เอกครับส่วนตัวผมยังเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่ชื่อเสียงการผ่านมวยดีฝ่าครับ กระดูกมวยเบอร์มวยดีฝ่ายด้านสุดหล่อสอจอโต้งปาจีน ดูว่าต้นๆครับไม่พลาดโดนลูกหนักลูกแรงคู่ชกครับ ไม่โดนหมัดโดนศอก ร่วงครับ ไม่โดนหมัดโดนศอก โดนนับโดนน็อกครับ เกมระยะยาวเนี่ยดูว่าทางด้านสุดหล่อนะครับ ขอให้เดินเปิดเกมนะครับบล็อกหมัดบล็อกศอกให้อยู่นะครับ เดินแทงขวางแทงเดินบดเดินเบียดเข่าในดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงไปเห็นเลยครับ ลูกอึดลูกทนการยืนและปลายเนี่ยดูดีฝ่าครับจะเอาชนะนักชกรุ่นน้องฟอร์มสด อย่างด้านเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่ 4 การสดคู่ที่ 4 การสดเป็นการสดหลังคู่เอก เป็นการพบกันทางด้านคีเรียนออุดรพบกับทางด้านเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นต่อยเวทน้ำหนัก 102 ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านคีเรียนออุดรหรือด้านคีเรียนเพชร40,000อายุ 15 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง 157 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชร40,000ทางด้านคีเรียนนะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกวุธปอดใหญ่ปลายแรง การยื้อและไปปลายเนี่ยมั่นคงหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟต์ล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่2ทางด้านอาเล็กยอดยุทธมวยไทยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ไฟต์ล่าสุดพลิกแพ้คะแนนทางด้านจิรวัตรสอราชภูมิที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนฝ่ายเมืองทางด้านเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นอายุ 14 ปี เป็นมวยมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์สูง 157 เซนติเมตรทางด้านเพชรโชกุลครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับอาวุธนี่ออกได้หลากหลายรวดเร็วนะครับจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดี เข้าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้2ไฟต์ล่าสุดคุณพลิกแพ้คะแนนทางด้านมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี แล้วก็ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านจิรวัตรสอราชภูมิที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธครับหัวจิตหัวใจสู้ดี จุดเด่นในมวยเข่าในปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยืนปลายมั่นคง หน้าเสือตัวเงินดีนะครับมาตรฐานการทำมวยเนี่ยดีครับแฟนมวยให้ความเชื่อถือครับกนักชงด้านฝ่ายแดงคีเรียนออุดร ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องนะครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีจังหวะดักเตะดักแทงนะไม่ดี แต่ฟอร์มการชก3ไฟล่าสุดเนี่ยแพ้มาตลอดครับโดนบทโดนเบียดไปปลายเนี่ยมียุบมีย่นมียอมกนักชงด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรโชกุลโรงเรียน กีฬาขอนแก่น สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่4ครับผมเลือกชอบทางด้านคีเรียนออรูดอนแต่ผมแนะนำให้สมาชิกนับเข้าช้าๆนะเพราะว่าต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือความหลากหลายของอาวุธเนี่ยความรวดเร็วทรงมวยทางมวยต้นๆเนี่ยดูว่าเป็นรองครับ ขอให้สมาชิกเข้าช้าๆนะครับเข้าจังหวะคู่ขี้หรือว่าเข้าจังหวะที่คีเรียนเป็นรองก็ได้ครับแต่ไปปลายในเกมปะทะบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วครับดูว่าทางด้านคีเรียนเนี่ยเข่าในจะแข็งเก่งแข็งแรงฝ่าครับเหนียวแน่นฝ่าลูกอึดลูกทนการยืนเลยปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าประกอบกับหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดูดีฝ่าจะเอาชนะเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นเป็นแบบสนุกการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่ก็จบแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับ คู่ที่1การสดผมเลือกชอบในด้านเมาคีเล็กออุดรดูว่าจังหวะฝีมือดีฝ่าเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าจะชนะโนบิตะแก่นนรสิงห์มวยไทยเป็นแบบสนุก คู่ที่2การสดผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่อย่างด้านมนัสยอดยุทธมวยไทยดูว่าชกประจำสม่ำเสมอฝ่าจะเอาชนะเพชรนิพนธ์จากชรบเป็นแบบสนุกคู่ที่3การสดคู่เอกนะผมเลือกชอบทางด้านสุดหล่อสจโต้งปาจีนครับดูว่าต้นๆเนี่ยไม่พลาดโดนนับโดนน็อกครับ บล็อกหมัดบล็อกศอกให้อยู่ครับดูดีฝ่าแน่จะเอาชนะก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงเป็นแบบสนุกผมเชื่อเลือกชอบด้านสุดหล่อสจโต้งปาจีนเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่1คู่ที่4การสดผมเลือกชอบทางด้านคีเรียนออุดรครับดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือเป็นรองแน่ครับแต่ไปปลายเนี่ยลูกแข็งแกร่งแข็งแรงดูดีฝ่าการยื้อเลื่อยไปปลายมั่นคงฝ่าจะชนะเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นเป็นแบบสนุก การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่จบลงแล้วสมาชิกอย่าลืมครับอยู่ตัวดีแต่งตัวบังทุนที่ได้2ข้างก่อนกรรมการชูมืออย่ารบจะประมาทและพบกันคลิปต่อไปครับ